กลับมาต่อกันกับบทเรียนในหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่งบทที่สี่ เราจะมาดูคำศัพท์ของครึ่งแรกกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้น กับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาดูคำศัพท์เอาไว้ไปท่องกันสักหน่อย แล้วก็จะได้รู้คำศัพท์เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ใช้สื่อสารสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดได้มากขึ้น มาคราวนี้จะเริ่มมีคำกริยามาให้จำแล้วครับ แต่ว่าจะให้จำเป็นรูปมัสหมดเลย ซึ่งเป็นรูปสุภาพที่ควรจะใช้ให้ชิน เพราะว่าถ้าเรียนรู้รูปธรรมดาแล้วเมื่อไหร่ แล้วก็ กลับมาพูดรูปสุภาพไม่ได้ทันที หลายคนก็เป็นครับ เอาละคำกริยาในวันนี้มีทั้งหมด กี่คำเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำเอง นิดเดียว แต่ว่ามีคำอื่นอีกเยอะมาก <laughs> เอาล่ะ มาเริ่มคำแรก โอกิมัส โอกิมัส แปลว่าตื่นนอน ใช้เวลาแบบนอนแล้วตื่นขึ้นมาก็ โอกิมัส น่าจะไว้ถามว่าตื่นนอนกี่โมงนะอะไรอย่างนี้ นันจินิโอกิมัชิตะกะ อะไรอย่างนี้ครับ เมื่อเช้าตื่นกี่โมง เคสะนันจินิโอกิมัชิตะกะ ต่อไป เนมัส เนมัส แปลว่าเข้านอน ก็น่าจะใช้เกี่ยวกับประโยคว่า เมื่อคืนนอนกี่โมง ยูเบะนันจิเนมัชิตะกะ หรือคอนยะนันจิเนรุ นันจิเนมัส คืนนี้จะเข้านอนกี่โมง ต่อไป ฮาตารากิมัส ฮาตารากิมัส แปลว่าทำงาน ถ้าฮาตารากิมัสเนี่ยจะมี image กับทำงานใช้แรงงานนิดนึง <laughs> เพราะว่าจะมีอีกคำหนึ่งด้วยที่แปลว่าทำงาน แต่ว่าจำแค่คำนี้ไปก่อน ฮาตารากิมัส ครับ ต่อไปทำงานแล้วก็ต้องมีหยุดพักบ้างเนาะ ไม่งั้นเหนื่อยตายพอดี นั่นก็คือยาซึมิมัส ยาซึมิมัส แปลว่าพัก พักผ่อน หยุดพัก ต่อไปสำหรับใครที่ไม่ทำงานก็น่าจะเป็นแบบนี้ก็คือ เบนเคียวชิมัส เบนเคียวชิมัส เรียนนั่นเองครับ ก็คือกำลังเรียนอยู่ แล้วก็คำกริยาคำสุดท้ายในบทนี้ก็คือ โอวาริมัส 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 เนี่ยจริงๆแปลว่าจบ แต่ถ้าใช้กับงานก็คืออ่ะเลิกงาน เสร็จงาน หรือใช้กับโรงเรียนก็คือโรงเรียนเลิก ก็คือโดยทั่วไปแล้ว โอวาริมัส จะแปลว่าจบสิ้นสุดนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์หมวดสถานที่ต่างๆ แหมรอบก่อนเราก็เรียนไปเยอะแล้ว รอบนี้มาเพิ่มเติมอีกห้าคำครับ เริ่มจากคำแรก เดปาโต เดปาโต แปลว่าห้างสรรพสินค้า ซึ่งมาจากคำว่า department store ในภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นมันก็จะเป็น department store ซึ่งมันยาวมาก คนญี่ปุ่นก็เลยย่อเหลือ เดปาโต ครับ ต่อไป กิงโก กิงโก ก็คือธนาคารนั่นเองใช้เบิกถอนตัง โอ้ยังไม่เคยทำพอดแคสต์เรื่องธนาคารเลยเนาะว่าแบบ เอ ที เอ็ม มันมีเวลาเปิดปิดนะ โอ้ ไม่เหมือนที่เมือง Thai ต่อไป ยูบิงเกียกุ ยูบิงเกียกุ ที่ทำการไปรษณีย์ อ๋อ แล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์ที่นี่ก็เป็นธนาคารด้วยครับ คือเป็นทั้งไปรษณีย์ เป็นที่ธนาคาร แล้วก็เป็นที่ขายประกันครบวงจรในที่เดียวเลย สะดวกสะดวก ต่อไป โทโชกัง โทโชกัง ห้องสมุด ห้องสมุดที่ญี่ปุ่นไม่อยากจะบอกว่าแต่ละที่อลังการอลังการมาก ห้องสมุดที่มหาวิทยาลัยโตเกียวก็อลังการสุดๆฮะ ทั้งสวยทั้งเก่าแก่แล้วคอลเลกชันหนังสือก็สุดยอดมาก คือข้างๆหอสมุดจะมีลานน้ำพุอะครับ แต่ว่าที่จริงอะใต้ลานน้ำพุนั้นอะคือคลังหนังสือหมดเลย <laughs> คือมันใหญ่มากขนาดนั้นถึงกับมีชั้นใต้ดินเอาไว้เก็บหนังสือด้วย เฮ้ ถ้าใครได้มาที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าได้มา ถ้าได้มีโอกาสมาก็ลองแวะมาชมได้ครับ ต่อไป บิจุตกัง บิจุตกัง แปลว่าหอศิลป์ครับ บิจุตกังเนี่ยหลายที่ในญี่ปุ่นบางที่ก็ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง คือแค่ไปดูตึกก็รู้สึกว่าสวยแล้วอะไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้ <laughs> ถ้าใครอยากแบบชื่นชมงานศิลปะก็เข้าไปข้างในด้วยก็ดีครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการบอกเวลา ได้ใช้บ่อยมากแน่ๆ จำไปให้หมด เริ่มจาก อิมะ อิมะ แปลว่าตอนนี้ ขณะนี้ เดี๋ยวนี้ อิมากิมัส ก็คือแบบเดี๋ยวไปแล้วครับ ไปแล้วครับ กำลังไปตอนนี้ครับ ประมาณนี้ ใช้ยังไงอีกนะ อิมะ อิมะนันนิชิเตรุ ตอนนี้ทำอะไรอยู่หรอ ประมาณนี้ใช้เวลาคุยจีบกันก็ได้ <laughs> ต่อไป จิ จิ เขียนด้วยคันจิตัว จิ จำไว้ก็ดีตัวนี้เพราะว่าใช้บ่อย ก็แปลว่าโมง หรือว่านาฬิกา ถ้าเป็นแบบสุภาพนั่นเองครับ แล้วจิเนี่ยจะใช้คู่กับอีกคำหนึ่งก็คือ ฟุง ฟุง หรือว่าปุง ปุง ก็คือนาที เวลาบอกเวลาก็จะบอกว่ากี่โมง กี่นาฬิกา แล้วก็บวกกับกี่นาที แต่ถ้าอยากบอกละเอียดกว่านั้น คงไม่ต้องเนาะ แต่รู้ไว้ก็แล้วกันคำว่า เบียว เบียว แปลว่าวินาทีครับ ต่อไป ฮัง ฮัง แปลว่าครึ่ง แต่ในครึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบครึ่งของสิ่งของนะ แต่หมายถึง ครึ่งเวลาเราบอกเวลา เช่น กี่โมง กี่โมง ครึ่ง นี่คือจะใช้คำว่าฮังครับ ทีนี้เวลาเราจะถามเวลาเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า นั่นจิ นั่นจิ ก็คือกี่โมง กี่นาฬิกา แต่ถ้าอยากถามละเอียดกว่านั้น ก็ถามว่านั่งปึง น้ำปึง แปลว่ากี่นาที แต่ถ้าอยากถามละเอียดกว่านั้นก็ได้นะ น้ำเบียวไปด้วย นั่นเบียว แปลว่ากี่วินาที แต่เขาไม่ค่อยพูดกันหรอก อาจจะใช้แบบเวลาแบบแข่งวิ่งอะไรเงี้ย ก็จำนั่นเบียว <laughs> แล้วรู้หรือเปล่าว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเวลาได้สองแบบนะครับ ก็คือบอกแบบแบบฝรั่งคือใช้ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือจะบอกเป็นหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบของ Thai ก็ได้ ซึ่งถ้าจะบอกเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยเขาก็จะมีคันจิมาใช้ด้วย อ่า ก็คือสองตัวนี้ครับ โกเซน โกเซน แปลว่าช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงก่อนเที่ยงวัน หรือก็คือ เอ เอ็ม ในภาษาอังกฤษนั่นเอง ในหนังสือจะแปลว่าช่วงเช้า แต่ผมว่ามันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันคือหลังเที่ยงคืนถึงก่อนเที่ยงวันน่ะ <laughs> ต่อไปคำว่าโกโก โกโก ก็คือ พี เอ็ม ในภาษาอังกฤษ ก็คือเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงวันจนถึงก่อนเที่ยงคืนครับ ก็จำไว้ว่า โกเซน คือ เอ เอ็ม โกโก คือ พี เอ็ม ครับ แล้วถ้าใครดูคันจิเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวโกตัวแรกเนี่ย ที่จริงมันก็คือ คล้ายๆตัววัวเลย ซึ่งเมื่อก่อนเขาก็จะใช้แบบไอสัตว์สิบสองราศีอะเอามาไว้เอาไว้บอกเวลา ซึ่งตัวโงะตัวนี้มันตรงกับเวลาเที่ยงพอดี แล้วเขาก็เลยใช้คันจิเซนที่แปลว่าก่อน กับโกที่แปลว่าเที่ยง โกเซนก็เลยเป็นก่อนเที่ยง ส่วนโกโกตัวโกตัวที่สองของโกโกเนี่ยคือคำว่าหลัง พอโกโกนี้ก็เลยแปลว่าเวลาหลังเที่ยงครับ อ่าถ้าจำยากก็จำว่าโกเซนคือก่อนเที่ยง โกโกคือหลังเที่ยง อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ต่อไป เช้าเที่ยงเย็นจะพูดยังไงบ้าง คำว่าเช้าก็คืออาสะ อาสะ ตอนเช้า กลางวันก็คือฮิรุ ฮิรุ จะแปลว่าเที่ยงก็ได้ครับ ฮิรุเนี่ย ส่วนเย็น ก็คือบัง บัง แล้วถ้ากลางคืนก็จะเรียกว่าโยรุ โยรุ อืม สามคำนี้ใช้ยังไงก็ใช้บอกว่าจะไปทำอะไรตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นหรือไม่ก็ บอกว่ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นก็ได้ คำว่าข้าวก็คือโกหังใช่ไหมครับข้าวเช้าก็เอาอาสะไว้ข้างหน้าโกหังก็เป็นอาซังโกหัง ข้าวกลางวันก็เอาฮิรุ ไว้ข้างหน้าโกหังก็จะกลายเป็นฮิรุโกหัง แล้วก็ข้าวเย็นก็คือเอาบังไว้ข้างหน้าโกหังก็จะเป็นบังโกหังแต่โยรุโกหังเนี่ยไม่ค่อยพูดกันนะ <laughs> คงไม่กินดึกมั้งแต่เขาก็กินดึกกันนะบังโกหังเขาคือประมาณแบบทุ่มสองทุ่มอย่างเนี้ย ต่อไป การบอกเวลาเมื่อวานซืนเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ใช้คำว่าอะไรบ้างเราเรามาไล่กันตั้งแต่เมื่อวานซืนครับคำว่าวานซืนหรือเมื่อวานซืนจะใช้คำว่าโอโตโตอิ โอโตโตอิแปลว่าเมื่อวานซืน ถ้าเมื่อวานเราจะเรียกว่าคิโน คิโน แปลว่าเมื่อวานถ้าวันนี้ก็คือคิโอ คิโอ วันนี้ พรุ่งนี้คืออาชิตะ อาชิตะ คำนี้เจอบ่อยแน่ๆเวลาฟังเพลงหรือเวลาแปลเพลงแล้วก็เจอกันบ่อยอาชิตะ แต่ทำไมเขาไม่พูดคำนี้กันนะอาซาเตะ อาซาเตะแปลว่ามะรืนนี้ถ้าไม่เจอกันมะรืนนี้ต้องเจอกันทุกวันเลยต้องแบบอาชิตะไอมาช่วยอย่างนี้หรือเปล่านะ ต่อไป ถ้าจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเมื่อเช้า ซึ่งมักจะพูดเป็นอดีต ก็จะพูดว่าเคสะ เคสะ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องคืนนี้เย็นนี้ก็จะพูดว่าคอมบัง คอมบัง แล้วตอนนี้กำลังจะเข้าช่วงวันหยุดแล้วอ่า เราก็เรียนรู้คำว่าวันหยุดกันก็คือยาซึมิ ยาซึมิคือวันหยุดครับ เวลาเราทำงานก็จะมีเวลาพักกลางวันเพื่อให้รับประทานอาหารกันด้วย นั่นก็คือคำว่าฮิรุยาซึมิ ฮิรุยาซึมิ พักกลางวันครับ คำศัพท์ในวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครท่องศัพท์จำได้แล้วเรามาทวนกัน ถ้ายังไม่ได้ท่องแนะนำให้หยุดฟังก่อนแล้วก็พักไปท่องก่อนแล้วค่อยกลับมาทวนด้วยกันครับ ผมจะอ่านคำแปลภาษา Thai แล้วก็เว้นวรรคให้นึกคำแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเฉลยภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตื่นนอน โอกิมัส โอกิมัส นอน เข้านอน เนมัส เนมัส ทำงาน ฮาตารากิมัส ฮาตารากิมัส พัก พักผ่อน หยุดพัก ยาซึมิมัส ยาซึมิมัส เรียน 勉強します勉強しますเสร็จงานเลิกเรียนหรือว่าจบนั่นเองโอวาริมัสโอวาริมัสต่อไปเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆห้างสรรพสินค้าเดปาโตเดปาโตธนาคาร 銀行銀行ที่ทำการไปรษณีย์ 郵便局郵便局ห้องสมุด図書館図書館หอศิลป์บิจุตกังบิจุตกังต่อไปจะเป็นการบอกเวลาแบบต่างๆเยอะนิดนึง ตอนนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้อิมะอิมะโมงหรือนาฬิกาจิจินาทีฟุงฟุงหรือปุงปุงวินาทีบิโอบิโอครึ่งใช้สำหรับเวลาบอกเวลาฮังฮังกี่โมงกี่นาฬิกานั่นจินั่นจิกี่นาทีน้ำปุงน้ำปุงช่วงเช้าหรือว่า เอ เอ็ม หรือก่อนเที่ยงนั่นเองโกเซนโกเซนช่วงบ่ายหรือ พี เอ็ม หรือช่วงหลังเที่ยงโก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 เช้าอาสะอาสะกลางวันฮิรุฮิรุเย็นบังบังกลางคืนยรุยรุวานซืนโอโตโตอิโอโตโตอิเมื่อวานคิโนคิโนวันนี้ เคียว เคียว พรุ่งนี้ อาชิตะ อาชิตะ มะรืนนี้ อาซัตเตะ อาซัตเตะ เมื่อเช้า เคสะ เคสะ เย็นนี้ คืนนี้ คมบัง คมบัง วันหยุด ยาซึมิ ยาซึมิ พักกลางวัน ฮิรุยาซึมิ ฮิรุยาซึมิ จบแล้วครับสำหรับคำศัพท์วันนี้ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบแปด คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ